สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเด็กชายปุณวิชช่วยท่านครับ วันนี้ผมปิดเทอมครับ เลยจะพามาทำผัดกระเฉดกุ้งนะครับ มาในช่อง cocofood เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาแทนแม่ครับ วันนี้ครับเราจะมาทำผัดกระเฉดกุ้ง โดยการล้างผักล้างกุ้งให้สะอาดก่อนครับ หลังจากนั้นให้นำกุ้งไปหมักกับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม หลังจากนั้นให้ใช้ช้อนหรือถ้าใครไม่สะดวกก็ให้ล้างมือแล้วใช้มือคลุกได้เลยนะครับ นี่ครับ ให้ใช้ช้อนคลุกไปก่อน และจากนั้นพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะไปทำกระเฉดต่อ หลังจากนั้นครับให้เราใส่พริกกับกระเทียมนะครับ ลงไปตำด้วย ความเผ็ดแล้วแต่ใครชอบนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยได้ครับ ตำให้พอแหลกครับ หลังจากนั้นครับให้เรา นำพริกกับกระเทียมที่ตำเสร็จแล้วให้ตักลงใส่ถ้วยแยกไว้นะครับ เพื่อรอผัด สำหรับวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมตลาดนัด แล้วก็พริก จินดานะครับ ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้กลิ่นหอมๆก็สามารถใส่น้ำมันงาได้นะครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยน แล้วจากนั้นก็ใช้ช้อนคนครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ก่อนเลย เพื่อที่จะไปทำวัตถุดิบอื่นก่อนนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เมื่อเราทำวัตถุดิบอื่นเสร็จแล้ว ให้เรามาทำผัดกระเฉดต่อครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะเพื่อแค่พอมีรส ต่อไปครับ ใส่น้ำมันหอย ต่อไปครับ ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ อันนี้อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเค็ม ต่อไปนะครับให้ใส่น้ำปลา น้ำปลาใส่แค่น้อยๆพอนะครับ ให้พอแค่มีกลิ่นหอม ต่อไปนะครับ เนื่องจากผมไม่ใส่ผงชูรส ผมก็เลยจะใส่น้ำตาลพอนะครับ แค่ ครึ่งช้อนชาพอนะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปรอดูวิธีการผัดก่อนเลยครับ ก่อนผัดนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็นน้ำร้อนหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ก้นแก้วก็พอ ตอนนี้นะครับ ถึงขั้นตอนวิธีการผัดนะครับ ล้างกระทะให้สะอาดแล้วก็รอให้แห้งนะครับสำหรับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ เจียวเอง ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเรามีน้ำมันงาในกุ้งแล้วก็ พวก น้ำมันใน ผัดกระเฉดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็ต้องเอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เจียวไปก่อนเลย ผัดให้หอมนะครับ เนื่องจากเราใช้น้ำมันน้อยเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ นิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น นะครับผัดให้หอมเลยครับ เวลาตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะครับ ไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็น พองได้ หลังจากนั้นครับให้เราใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ให้กุ้งมีกลิ่นหอมเข้ากับพริกกระเทียมที่เราทำไว้นะครับ กุ้งเนี่ยอย่าผัดนานนะครับ เพราะว่ามันสุกเร็ว เมื่อกุ้งหอมแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับให้เราเทผัดกระเฉดที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ นี่แล้วครับ ตอนนี้กลิ่นฉุนมากเลยครับทุกคน ว้าว ผัดด้วยไฟแรงนะครับ แต่ผัดไปใช้เวลาน้อยๆ เพราะว่าถ้าผัดนานเกินไปจะทำให้ผักแห้งและแข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพรา เอ้ย ผัดกระเฉดกุ้งของเรานะครับ นี่นะครับ เราก็นำมาชิมรสชาติกันเลยนะครับ กระเฉดกุ้งทำเองได้ที่บ้าน ง่ายๆครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิป ที่สนุกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ